สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง CTW2U Channel นะคะ ช่องที่ให้ความรู้และเทคนิคดีๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้า และนักช็อปออนไลน์ยุคใหม่ ในช่วงโควิด time รอบที่ 3 นี้นะคะ ทุกคนมีการประกาศให้หลาย ๆ ร้านค้านะคะ ปิดลงเร็วมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารซูเปอร์มาร์เก็ตหรือแม้กระทั่งเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะก็ไม่รอดเหมือนกันนะคะพลอยเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะ ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้แน่นอนนะคะ ยังไงก็สู้ๆนะคะทุกคนเราจะต้องผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันอย่างแน่นอนเลยนะคะ วันนี้นะคะพลอยมีสินค้าจะมารีวิวอีกแล้วจ้ารีวิวอีกแล้ว แต่สินค้ารอบนี้นะคะจะเป็นเครื่องครัวเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะทำอาหารหรือว่าเด็กหอใครที่ทำอาหารอยู่แล้วนะคะ อาจจะลองซื้อไปใช้ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะหารายได้เพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะลองสั่งมาเอามาใช้ดูว่ามันดีจริงหรือเปล่า แล้วอาจจะนำไปขายต่อก็ได้นั่นเองนะคะ ส่วนสินค้าวันนี้นะคะ เรามารีวิวพร้อมกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะทุกคนจะเป็น นี่เลยค่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นที่ทำไข่ลวกนะคะ ไข่ต้มยางมะตูม ไข่ต้มต่างๆนะคะ มันจะมีอุปกรณ์มาทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันก็คือตัวเครื่อง แล้วก็ที่รองไข่นะคะ แล้วก็เป็นที่ตวงน้ำ แล้วก็เป็นถาดใส่ไข่เวลาเราทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยคือใช้ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคน ก็แค่เอาตัวนี้นะคะ วางลงไปกับตัวเครื่องใส่ไข่ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนำน้ำนะคะมาใส่กับที่ตวงที่เขาให้มาด้วยแล้วก็เทไป ปิดฝานะคะ กดสวิตช์แล้วเราก็รอเวลานะคะ ง่ายมากๆ เรามาดูโซนตู้เย็นกันบ้างดีกว่าค่ะทุกคน วันนี้นะคะพลอยเอาที่ทำน้ำแข็งมานะคะ หลายๆ คนอาจจะคิดว่าที่ทำน้ำแข็งตู้เย็นแต่ละตู้มันก็มีมาให้อยู่แล้ว แต่อันนี้เนี่ยจะเป็นแบบทรงกลมนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบไซส์ใหญ่ อันนี้จะเป็นไซส์เล็กนะคะ ใครที่อยากจะอนุรักษ์โลกอะไรเงี้ยประหยัดน้ำนะคะ เราอาจจะสั่งมาเป็นแบบนี้นี่ ที่ทับน้ำแข็งเหมือนกันนะคะ แค่เอาแช่ช่อง freeze พอมันเย็นแล้วเนี่ยก็เอามาใส่เติมน้ำเป็นน้ำแข็งได้เลยค่ะ เราก็จะได้น้ำเย็นๆเหมือนกันค่ะ อันต่อไปนะคะ นี่ค่ะ เครื่องปั่นน้ำอเนกประสงค์นะคะ ทุกคนเป็นแบบอันจิ๋วๆพกพาง่ายสะดวกนะคะ มันจะมีสายชาร์จมาให้ด้วยนะคะ นี่นะคะมีสายชาร์จมาแบบนี้เวลาใช้ก็ง่ายมากๆ แค่กดสวิตช์ข้างล่างนะคะ อันนี้เนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับแบบปั่นอะไรง่ายๆ อย่างเช่นแบบไมโลโอวัลตินหรือว่าเป็นโปรตีน shake นะคะสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายเนี่ยอาจจะพกพาสิ่งนี้ไปด้วยก็ได้นะคะ โปรตีน shake ปั่นง่ายๆ แล้วก็สะดวกดีค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้เนี่ยไม่ใช่ที่เก็บความเย็นแบบทั่วๆไปนะคะ อันนี้นะคะอาจจะเรียกว่าเป็นตู้เย็นพกพาอัตโนมัติก็ได้นะคะ เพราะว่าสามารถเลือกเป็น cool ให้เป็นเย็นได้หรือว่า สามารถเลือกเป็นร้อนแบบนี้ก็ได้นะคะ เลือกได้ทั้งหมด 2 แบบนะคะ แบบนี้แล้วก็จะมีเป็นที่เสียบปลั๊กตรงนี้มาให้ข้างหน้าจะเป็นแบบที่ระบายแบบที่ระบายอากาศนะคะ เป็นพัดลมอยู่ข้างในแบบนี้นะคะ และข้างบนนะคะ ใครที่อยากจะไปปิกนิกก็มีที่วางแก้วให้แบบนี้เหมือนกันค่ะ อันนี้เนี่ยพกพาง่ายสะดวกมากๆ ขนาดก็คือเท่านี้เองนะคะ และยังมีหลายสีให้เลือกอีกมากมายนะคะ นี่ก็จะเป็นสินค้าเครื่องครัวเล็กๆ น้อยๆที่พลอยมารีวิววันนี้นะคะ จริงๆ เนี่ยในเว็บไซต์เนี่ยมีให้เลือกอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะคะ จากเว็บไซต์จีนนะคะ 1688 Tmall เถาเป่า และถ้าทุกคนนะคะอยากจะสั่งสินค้าจากจีนพลอยก็ฝาก CTW2U ด้วยนะคะ CTW2U นะคะ สั่งง่ายถึงไวไม่ยุ่งยากนะคะ สั่งทางรถแป๊บเดียวนะคะ จริงๆ เนี่ยทางเราบอกไว้ว่า สั่งทางรถ 7-10 วัน สั่งทางเรือ 10-15 วัน แต่สินค้าที่พลอยได้มาจริงๆ เนี่ยได้เร็วมากๆนะคะ ทุกคน และสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพลอยก็คงต้องฝากไว้เท่านี้นะคะ ยังไงพลอยก็ฝากเพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe ช่อง CTW2U ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เวลาทางเราลงคลิปต่อๆไปจะได้ไม่พลาดนะคะ มีรีวิวเยอะแยะอีกมากมาย จะได้ไม่พลาดกันค่ะ เพื่อนๆนะคะ สามารถติดตามทางเราได้อีกหลาย ๆ ช่องทาง Line Facebook Instagram Twitter นะคะ Search เลยค่ะ @ctw2u และสุดท้ายนี้นะคะก่อนจากกันไปนะคะ ใครที่อยากจะดูสินค้าอะไร อยากจะให้พลอยมารีวิว คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ทางเรานะคะจะมีทีมงานคอยอ่านและคอยตอบตลอดเลยค่ะ ยังไงวันนี้นะคะพลอยก็คงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ CTW2U บริการนำเข้าสินค้าจากจีน ถึงมือคุณ บ๊ายบายค่ะ